สวัสดีค่ะนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะในกลุ่มที่ ห้า นะคะ กิจกรรมวันวิชาการที่น้องได้แต่งเพลงในฐานภาษาไทยนะคะ ก็คือฐานชื่อฐานว่าดนตรีบันเทิงเริงไทยนะคะ ครูก็ไม่ได้บอกตั้งแต่คลิปแรกเนาะมาบอกเอาเนี่ยกลุ่มที่ ห้า แล้วนะคะ ดนตรีบันเทิงเริงไทย ฐาน ฐานที่ ห้า และน้องกลุ่มที่ ห้า ก็มา กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ น้องแต่งเป็นกาพย์ยานี สิบเอ็ด โดยคำที่มีให้เลือกนะคะ จะมีคำว่า เค เอฟ ซี อ่า แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ส้มตำนะคะ แล้วก็น่าจะประมาณนี้เพราะว่าครูจำไม่ได้แล้ว แต่เหมือนเป็นสี่ตัวจะเป็นของกินล้วนๆ แล้วน้องก็เลือก เค เอฟ ซี มาค่ะ ก็เราลองไปฟังดูนะคะ
วันนี้เป็นวันดี เค เอฟ ซี มีโปรโมชั่น เรารวมตังกันกินทุกวันคงอ้วนดี เสร็จแล้วกินพิซซ่าต่อต่อมากินเป๊ปซี่ ได้ไหมนะคนดี เดี๋ยวพี่พศจะไปเอง วันนี้เป็นวันดี เค เอฟ ซี มีโปรโมชั่น รวมตังกันกินทุกวันคงอ้วนดี กินพิซซ่าพอต่อมากินเป๊ปซี่ ได้ไหมนะคนดี เดี๋ยวพี่พศจะไปเอง
ก็จบลงไปแล้วนะคะ ผลงานของน้องๆ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ